เอ้ยตอนที่แม่ ของหน้าแพ้ท้องนะแม่มองกระมลจะเป็นแม่คนก็เริ่มจะมี ปัญหา ให้เกลือนเฮียนเอาที่โยมอยากลำเลยงานบุญงานกุศลนะโยมไม่มีใครว่าไม่บาปแล้วโยมไม่บาปหรอก ถ้าใครลำเป็นเทพธิดาใครลำเป็นเทพบุตรลำได้ลำได้ รอมา20 ปีแล้วเนี่ยโยมลำได้ลำให้มันสนุกไปเลย <coughs> ตอนที่แม่ แพ้ท้องแม่มองกระมลจะเป็นแม่คน ลำบากหนักหนา ให้คลื่นเฮียนวิ่งเวียนออกมา ให้คลื่นเฮียนวิ่งเวียนออกมาจะกินข้าวกินปลา ประเอิดพระองค์มามองเห็นของเปรี้ยว หักแหงหรือว่าคลื่นไส้ไม่รู้เนี่ยพวกเหมือนอาการแหงนะเนี่ย ไม่ได้เขาดาวเขาสักหน่อยต้องกลุ่มฝั่งอโดนที่แหงอ่ะ จะเป็นแม่คนแน่ลำบากหนักโยมบัตรรถโยมบัตรรถ มันให้คลื่นเฮียนเดี๋ยวนะยกมกทายกมาเดี๋ยววะ มันให้คลื่นเฮียนวิ่งเวียนออกมาจะกินข้าวกินปลา พระเอิดพระองค์มองเห็นของเปรี้ยว เงอ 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 ของเปรี้ยวไม่อยากเคี้ยวอยากขบมาไม่รู้จักจบก็เพราะในของมันคงของมักของดองมักต้องอารมณ์ ไม่อยากกินส้มไม่ยมมาดานอยากกินส้มโอ้ย อยากกินส้มโอ ถ้าอาคอยเขาบอกว่า3 ใบร้อย เจ้าภาพจ้าส้มโอถ้าคอย3 ใบร้อยเท่านั้นนาเจ้าภาพจะเมตตา บางไม่เอ่ยส้มโอถ้า คอยเอาสามใบร้อยเองพี่เจ้าภาพใจดี อย่ามัวนั่งเฉย สมโอ ไม่มีกันเลยเอาพอสามเชย ไม่ปราณี นี่แหละนา จ้า เดี๋ยวฉันรับตังก่อน รับก่อนระวังมันปิวนะ เอานาจ้าฟังทางนี้นะแพ้ท้องแต่ละที ไม่เหมือนกันถ้าหากว่าแม่ ขวัญใจ แพ้ท้องเราอยากกินดินโบราณท่านว่าลูกแม่นั้นมา จากเมืองพรหมถ้าหากว่าแม่ ขวัญใจ แพ้ท้องร้องอยากกินส้มกินผลละไม้ต่างๆนานาลูกมาจากป่าป่าหิมมาพานเอาแม่แพ้ท้อง จนตั้งครานและจะนับประมาณขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา รับตังก่อน รับตังก่อนสาธุให้รวยให้รวยนะพ่อนะ ซื้อส้มจ้ะใจดีพ่ออันนี้เป็นอะไรกับนาคเนี่ย เป็นลุงนาคเหรอ โอ้ขนาดญาติแถวอุทัยใช่ไหม ยังมาแล้วญาติแถวนครสวรรค์ทำไม เนาะญาติแถวอุทัยยังมาให้100นึงอะสมโออ่ะทำไมแถวนครสวรรค์เหมือนก็ไม่รู้จักกันเลย ทำไมออกมาแล้วนครสวรรค์มาแล้วสาธุ